ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ก็อยู่กับพังน้ำหวานนะครับผม ครับ พังน้ำหวานครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงกลางวันครับ แดดก็รู้สึกว่าสิฮ้อนจักหน่อยนะครับ ครับ มื้อนี้ควาญบ่อยู่ครับผม ควาญไปตัดหญ้ากันครับ ก็เหลืออยู่สามสี่เชือกคือเก่าครับ บริเวณนี้ครับ <coughs> ครับผม กับพังน้ำหวานกับเพิ่นก็ถือว่าเป็นช้างในบ้านท่าลาดนะครับ เชือกแรกนะครับ ที่เพิ่นคงสิได้เป็นแม่ในอนาคตนะครับ ของลูกช้างนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ท้องก็ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ใหญ่ขึ้นนับมื้อครับผม นี่เบิ่งนมครับพี่น้อง โอ้ นมไข่ใหญ่เลยครับผม ถ้าเป็นคนเขาก็สิว่านมกำลังไข่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้พังน้ำหวานเองเพิ่นก็มี FC นะครับ ใจดี ส่งกำลังใจมาให้เรื่อยๆ ครับ กับพังน้ำหวาน โอ้ แดดฮ้อนเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับพังน้ำหวานเองก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างครับ บ้านหลังใหม่ของเพิ่นอยู่ครับ ก็เป็นช้างเชือกแรกในบ้านนะครับ ที่เพิ่นสิมีบ้านเป็นของตัวเอง ก็ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากน้ำใจของ FC นะครับ ที่เพิ่นได้ให้ซอยสร้างบ้านให้พังน้ำหวานครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ครับ กำลังเฮ็ดอยู่ครับ ยังบ่ทันแล้ว พังน้ำหวานเอนี่ก็ถือว่าเป็นช้างที่อยู่ในวัยยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยครับผมเนี่ย แค่ 10 กว่าปีเองครับช้างเนี่ย 10 กว่าปีครับ เพิ่นก็สิมีลูกแรกได้คือกันนะครับ ช่วงนี้ควาญเพิ่นก็เอาใจใส่ดูแลดีเป็นพิเศษแหละครับพี่น้อง กินบ่ให้อึดบ่ให้อยากแหละครับ ดีใจนำครับกับควาญครับ ที่ปีนี้เพิ่นโชคดีนะครับผมเนี่ย ได้โชคสองชั้นครับ ทั้งช้างเพิ่นท้องพร้อม ทั้งสิได้บ้านใหม่ให้ช้างอยู่พร้อมครับ ครับ ดีใจนำกับเพิ่นครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งโครงการของบ้านของพังน้ำหวานต่อเลยครับ ว่าไปถึงไสกันแล้วครับ ช่วงนี้ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผมครับ นี่ก็คือที่อยู่ของพังน้ำหวานเนาะครับเนาะ ที่กำลังเริ่มก่อสร้างกัน ตอนนี้เฮาก็กำลังได้ทำการถมที่ครับ ปรับพื้นที่ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นไว้ซะก่อนนะครับ หม่องนี้ก็ดีครับ ปลอดโปร่งดีครับผม เพิ่นครับ ลมคือสิพัดเย็นสบายครับ บ่มีสิ่งกีดขวาง บ่มีหม่องใดสิอับ หรือว่าลมบ่ผ่านครับ บรรยากาศก็ดีครับ เพราะว่ามันสิอยู่ติดกับ ด้านนี้ก็สิเป็นทุ่งนาเฮาครับ ด้านนี้ก็สิเป็นสวนหญ้าปลูกไว้ให้พังน้ำหวานเนาะครับ ก็คงอีกบ่ดนบ่นานนะครับ ก็คงสิเสร็จสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพี่น้องครับ ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องพลายชัยมงคลด้วยดีของเฮาตลอดมา ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับ ขอบคุณจากใจจริงของควาญสวรรค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับเนาะ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ